ครับ
เออ เออ
ว่าที่
นี่
น้อยน้อย
งามนำเด้งาม
แล้วพวกเอฟซีน้อยน้อยแนวเด็กเอ้ย
หกหนึ่งสี่แม่นบ่ครับ
ต ก เมียน ปากกาโอยตาโอยโอย
เอาให้มันกลับขึ้น ให้มันกลับ
อาจเมียนเตโอยโกนจา
เออนะโมพองยัวปากกาจำสมเคเด้อ ดักถาดดักจานเกิดอิงจาน
โก นเจ้าเอ้
เออโมนี่ยัวปากกาจำสมเค
ย
อิงอ้อยบุญ
เมียน
เออ
อันปากกา
เออประชา
ไอ้เพชรเพชร
อัน
เล่าเฮาเอา
อย่าชวนกัน
โก
ดอกไม้มาขอใบบุญนำเพิ่น
น
เออบัดนี้เพิ่นสิรับเขาสิบอกเฮา
โก น
เออสิบอกให้ฟัง
เจ้าเอ้ย
อืม
เขียนดิ ไม่เขาจะเขียนเอง
โกนเจ้าเอ้ยโอ้ยบา ซ้ำทางไง เนี่ย โอ้ยกุน
อืม
โอ้เจ้า เมียน ทางไง แนว บอย ก่อน
น่ารีบปากกาให้
เจ้า
เออจำสมเด้อ เออ
คนเจ้า
เอ้ยจำ
เอ้ย
จำเอปีลถวายนาวเตียวนาว อ่อนเข้าใจ อย่าบึนปัจจัย
คนเจ้าเอ้ย
เออ
ตอนนี้บ่ายสองสิบแปดนาทีเนาะ
ปีราทางไหน แนว ไงเศร้า
จะมาเขมรเนาะฮะนี่เนาะ
คำเพน
ฟังบ่รู้เรื่อง
บันปล โกนเจ้าเอ้ย เมียนดาโอ
สาธุสาธุนะครับเอฟ
นเมียนโอยตา
ซีพิมพ์สาธุสาธุนะครับ
โอ ยปะ
ใครพิมพ์สาธุขอให้รวยรวยรวยเด้อแชร์กันไปนะครับ
โกน ยังนามันดา
ชัดเจนไหมครับคุณผู้ชมถ้าชัดเจนพิมพ์บอกด้วยนะครับ
ลอดโอยตาโอยเยย
เออดักเองหลอดมั้ ดักเต้ดักแต่โดง
หนูโก
เกลือน้ำแดงบ่มีหลอด
ยช น
เออไม่มีหลอด
ห่วย ตาย
เนี่ยโกนเจ้าอดดงเต้
ลืม อืม
มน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 
มนครับมนครับ มีมนครับ
หนูชู
อืม
หนูชูเอสตูยูโควิโช
อืม
หนูชูชูเชียจีโชตูยูด้วยเชียโชตูยูอีโกนเจ้าตานาทาโอ้ยโกนโอ้ยเจ้าไม่จะไม่จะ
อืม
มันจ้าโกนจ้าเจ้าเต้
เฮ้มันรักคนรักเจ้าเต้อยู่ไอ้สละ
จูโกนเจ้าเต้ งู
เออมันก็เอ้ยดิ
หนูคนอีเชือกช่อ
อืม
เยอะก็เม็ดจ้าโกนเจ้า
เออ
โอ้
เอ้
โกนเจ้า
ขอโทษขออภัยหลายๆปู่เอ้ย
ยตราไอ้เต้ไอ้สละไอ้ไอ้คนเจ้าบัน
สาธุฮะ
หนูจู
มือละ
ก็สวยโอ้ย
เออถ้าเจ้าแม่ทม
บ่ได้มาลบหลู่ดอกมาถากพ่อได้
หนูชูโอ้ย
เออถ้าเจ้าแม่
ว่างศาสตร์นี่แหละ
หนูชูบอยเชียวโอ้ยคน
ทมก็โมเมอน้อยจองเขย
เพิ่นว่าจังไดก่อครับ
หนูชู แปลให้แน่ครับ
แป้ให้แน่
เพิ่นว่า
ว่ามาถาก
มาถากให้เปี้ยนเพิ่นว่า
โอ้ให้มาถากให้แป้นให้เพิ่น
มาถากเขา
เออ
มาถากปลาเขา
เออ
อ๋อ
ลูก
ขอโทษขออภัยเด้อที่มาถากปลาบนหนึงนี่ก็เพราะว่า
เออ ให้มัน
อยาก
แป้นแน่
เอออยากให้เป็นแป้น
ลูกหลานสิได้มาหา
โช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 โอ้ยโกด
เออหวดอยู่แต่มันลูกหลานอยากเบิ่งนะ
มันหกมันหกหม่องนี้เนาะ
อยากเบิ่ง เออว่าแม่เจ้าเคียนใหญ่เท่าใด
ใหญ่บ่ใหญ่ก็ใหญ่เติบหันตัว
ครับ
สิน้อย
ครับครับบ่เคยเห็น
อย่ามาเว้าเด้อเด็กน้อยเอ้ย
ครับครับ
ผู้ใดมาเนาะครับผม
โตโต
บ่เคยเห็นลูกหลานบ่เคยเห็นอีพ่อเอ้ย
ชวนแกจอโด
มาเริ่มแรก
ใหญ่เท่าใดเพิ่นว่าใหญ่ก็อยากว่าใหญ่แล้ว
โนโยโนโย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 จาโนโย โอ้ย
ผู้ใดมาเนาะครับผม
แม่งามเนาะโอ้ยเนาะ
โอ้งามเนาะ
งามแล้วงามแล้ว
โจโย
งามงามงาม
โจโยน้องโกโย
กิ่งใหม่ล้นลงใส่
โดโจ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 น้องโกยัง โนโยโจโจโจโยโจโจโจยังก็อืมโอ้โจโยโย小小小闹小姐小姐多就我刚刚เจ้าแม่เพิ่นก็มีกระจกมีแป้งมีหนังมีหวี
โอ้ เออเดี๋ยวให้ให้ได้บุญก่อน
อืม
เออจังมีกระจกมีหวี
เขาต้องมีพร้อม เขาสิแยงเบิง
โอ้บ่มีกระจก
งามบ่งามเพิ่นก็เบิงตัว
กระจกเขาอยากได้กระจก
โนโย
เออกระจกแง่งเพิ่น
ครับแต่อยู่นี่ก็อยู่ใกล้เติบได้บัดเทื่อนี้
เออเฮ็ดจังใด
โนโชโชโชเชนังโกโชเช
เฮ็ดจังใดมาเทื่อเดียว
เชเช
เออส้มตู้ต้องมาไพ่เทื่อหน้า
เขาสิเปิดประตูแล้วแนวใดถูกสิ่งอย่าง
อืม
เปิดประตูเปิดเปิดเปิดได้เปิดดี เนาะโชโยโชเชนังโกโชชิยานงโกเชียจาโตโชชิจังโกโลเชจงโยโยโยเนาะโชเชโชเชตงโกเชโชเชโลโชเชนงผู้ใดมีปัจจัยใส่ให้แม่แน่แม่บ่เอาดอก
ใส่ให้แม่แน่
เอ้ย
เออเจ้าแม่ตะเคียน
โนโช
ปัจจัยใส่ในนะ
สาธุสาธุทางช่อง Khon Surin TV เด้อขอให้อ่ารวยรวยเอาอ่านี่ไป
ลงน้ำดิเนาะ
เออถ้าบ่ถือเป็นจังไดเกาะ
ถ้าบ่ถือก็เอาลงน้ำแล้ว
สิเอาลงน้ำเลย
แม่นะ
อันนี้ฝากไว้ให้เพิ่นน้ำแน่ใส่ผ่านเพิ่นน้ำแน่
เออขอให้
อ่ะสาธุสาธุอ่าขอให้แม่นๆเด้อ
เด้อ
เขาสิเปิดประกังแจ้งสว่างอยู่ในตา
สาธุ อืม
เป็นพมันไอ้
เอาให้มันแม่น
ให้แม่น
ลงมา
ลูกหลานก็มาทางไกล
เอ้ยมาลงได้
คันสั่นลูกหลานบ่มาอีกได้คันบ่ถือแม่แล้วอยู่ตากฝากตากฝนติ
น้อยเอ้ยน้อยพวกเอฟซี มือนี่แนวได้เอ้ยตกเสียง
เออพวกเอฟซีมื้อนี้เออเพิ่นสิซอย <laughs> มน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 
อย่าง
นิมนต์ครับมนต์ครับ
เออบอกแม่เออ เออ
ว่า จี น้
อืม
โอ้ยเพิ่นงามนำเด้ผม
อยน้อย
งามแท้งามเนาะ
เว้ย
โอ้ยจงน้อย
บ่มีกระจกเสียดายบ่มีกระจก
อยู่ บ่เว้น
อืม
เอ้
ใหญ่ทำไหนกระจก
ย เอ้ย
อืมอืม อืม
เอ้ น้อ
สาธุ ปังปังเด้อ
ย โชชูเชียโนเชียโตโชอีเชียโนโชเชียจง เพราะว่าสิว่า เอฟซีเอ้ยเมื่อนี้แม่ที่บอกแม่ที่บอกตามตรง
โอ้อยากมากอยู่จังซั่นละ
แม่ ที่บอกตามตรงก็มีหกโอ้ยแม่เสียแนวใดเลย
มีหก
ตกเสียง อย่าง เลยบ่เว้นแม่แต่วันเสาร์วันอาทิตย์บ่เคยเว้นน้อลูกน้อย
แม่นแล้ว
เอ้ย
เอาสิบ่เคยได้เศร้าดอกไปตลอด
อืม
ไอ้จงไอ้
อืม
เออ
น้อย
เออ
บ่เคยเว้น โอ้ย เอ้ยน้อย น้
สาธุครับสาธุ
ำ นูชูชูเฉียวที่จังก็รู้เฉียวชูเยี่ยโตชูชูเฉียวรู้ชูเฉียชิงก็รู้จริง
พิมพ์สาธุกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ครับ
นูชูเฉียวชูเฉียวโตชูเฉียวน้องก็ชูเฉียวตังก็โตเฉียวชูเฉียวชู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 กง ยงนูชูเฉียวนูชูเฉียวน้องก็เฉียวเฉียวเฉียวนูย ของกัน เจียหนึ่งได้แนวใดเอ้ยตกเสียง อย่างแม่ที่เปิดประตูแม่ที่เปิดประตูให้เอฟซีน้อยน้อย เอ็มไอที่น้อยน้อยเอ้ยโอ้ยตรงน้อย
หก
เอายกมือเพิ่นยกมือ
ยกมือขึ้นหก
แม่นายาลืม
หนึ่ง หกหนึ่ง สี่ หกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่นะครับท่านผู้ชมหกหนึ่ง
พิมพ์ด้วยครับ
โอ้ โอ้ย
พิมพ์เลยครับผมหกหนึ่งสี่พิมพ์ให้ผมหน่อยครับผม
น
ได้ยินเสียงผมไหมครับหกหนึ่งสี่
โนชูเชียวโตยูเชียนงกูเชียบ่มีหยังดอกลูกเอ
ค้รับ
ยมีแค่นั้นล่ะ
สองตัวบ่มีบ่ญา
บ่บ่มีดอกลูกเอ้ย
เขียนให้แน่นะครับเมื่อกี้มันบ่ค่อยชัดเจน
อืมว่าจังใด
ว่าอยากให้ย่าเขียนให้แน่
อยากให้เขียนให้นะครับ
โนโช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 ยูเชียนง
ใส่ในประกาศ
บอกเนาะห้องบอกเลย
มื้อนี้ก็ติดเอ้ยน้อยน้อย
นะห้องบอกเลยห้องบอกเลยคร
บ่นั้นเลยเขียนบ่เป็นเขียน
เขียนบ่เป็นอีก
บ่เป็น
บ่เป็น
เอาห้องบอกไม้เบิ้งบอกไม้เบิ้งครับ
ห้องดังๆให้นะครับ
บางแล้วแนวนี้นี่แน่ก็แน่นอน แล้วพวกเอฟซีน้อยๆแนวใดใดเอ้ย
หกหนึ่งสี่แม่นบ่ครับ
โช คเสีย
นั่นนั่นยกเลย
สี่หนึ่งหนึ่งสี่ หกหนึ่ง
หนึ่งสี่
หก
นางก็โอ้ยนอลูกน้อย
หกหนึ่ง โอ้ย
ไอ้ไฟ
โอ้ย คือจังไดน้อนี่เนาะ
นา
มันบ่ค่อยชัดนะ มันปึกนะครับ เจ้าแม่เอ้ย
เจ้าแม่เอ้ยเขียนตะโกนให้แน่ครับ
โอ้ สูง ผู้สูง น้อง
อืม
จะมาว่าเด้อให้แล้วก็แล้วตัว
มีมนต์มีมนต์ครับ
อย่าเว้าเด้อ้ให้แล้ว
ลูกเอ ย ให้
แน่นอน
ให้แล้ว
แล้วแล้วคน
บ่ ปู
โนชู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 ชี
หกหนึ่งสี่เนาะ แม่นบ่ปูหกหนึ่งสี่
โนชูชีโตชูเฉียวโตโยบนกันก็
แม่ตะเคียน
สิอื่นได้ก็ได้
ล่างกระตุกเอ้ยล่างน้อยน้อยล่างน้อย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 ก็น้อยน้อย
สาม
อะไรนะ
น้อยน้อย
เสียงเนาะนี่เนาะเบิ่งมือ
น้อยน้อยน้อย
นั่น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 
มือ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 
น้อย
เออนั่นนั่น
ไหน
หนึ่ง
ล่าง
อิหยัง
ห้าสาม
น้องน้องน้องก้อยน้อยน้อย
ตัวไหนเนาะครับ
โอ้ยฝอยนาบู สวย
หก
เอ้
สี่
ย
ยังบ่ทันหูครับบ่ชัดเจนครับ
เอ นอน
เอาเอาใหม่นะครับผม
โอ้ย
บ่ค่อยชัด
ยกมือแล้วก็แนวใด
นั่น นั่น
สี
สี่สี่ครับ
ทุกสิ่งอ่ย่าง <coughs> ลูกน้อยเอ้ยลูก
สี่
นั่น
น้อยเอ
นั่น
หก
้ย <coughs> นั่น
หก
สี่หก
ก็นั่นแหละโตไตนะลูก
นั่น
หก
นั่น
เอ้ย
สี่
โนโจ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 
หก ไต่ไต่สี่หกไต่
ไต่นี่ไต่นี่
โนโจโจโจโกนหัวเชียงอะไรชม
คือสี่หกลาง ลางสี่หกลางเอาพิมพ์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 
โนโจโจโจโกเนโจโดโจโกนังกยังโกลีกังไรชม โนโจโจโจดิบกโบเชีย
อ่ะชัดเจนนะครับคุณผู้ชมสี่หกล่าง
ง โนโจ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 
สี่หกล่าง
สี่หกล่าง
โกโนโกเชียงกะลูชม
สามตัวนี่หกหนึ่งสี่เด้อ
โนโจชิโตโจโยโกนีกันนัง
สามตัว หกหนึ่งสี่ใช่ไหม
ครับ
กโย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นเขียนให้เนาะ
โนโจชิโจเจโตก็
ครับ
มาเมื่อหลังล่ะลูกเอ้ยแม่สิบอกแม่สิบอกดำตรง
ครับ
ครับ
เอาพวงมาไล่คนละหนึ่ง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 มาเลยลูก
เออเออ
คนละหนึ่งพวงมาเลยแม่นบ่
เอ้ย มาโก
เออ
ครับ
โน
พวงมาลัยคนละหนึ่งพวง
โนโจเชียโนโยยัง
อืม คนละหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยให้แต่มันตรงๆนะนะ
โนโจโกโมโกชาเยโจโยโย
พวงมาลัยคนละหนึ่งหนึ่ง
บ่
โกนี่
เด้อ
ยากดอกลูกหลานสิซื้อมาให้อยู่ดอก
กันนังโกย เป็นหยังสิบ่ให้เขาให้แล้วแนวใด
ให้ให้ตรงๆให้
ให้แล้วก็
โน
มันถึก
มันถือ
โจโจ
น่ะเนาะคันมัน
น้ำแหน่
โจโนโจ
ถึกก็ซื้อได้มา
โนโจโจชาโนโจชีชาโนอีโจโจชี
คันบ่ถึกลูกหลานจะเอาหยังซื้อ
โนโจโจเชียโนโจที่โกโนโกเชียงกันละก็ว่าถือก็ถือบ่ถือก็ว่าบ่ถือเขาว่าตัวก็ตัวหันตัว
โม
อ่าบ่ตัวดอกครับอ่าบ่ตัวบ่ตัวถือกถือกถือก
โอ้สาธุครับ ถือครับ
เออถือก็ว่าถือ
ถือกครับผม
โนโจโจโนโจโจ
เพิ่นว่า
อืม
โดโจยีหัวจะโดชัว
อืม
当中就莫些高手些养鼓励茶当个有些像老修修，高雄个还些的东个些茶都有做的当个。要先讲还小，有些就都有， <coughs> 那就就就就会见样出现能，当真包还下的中国还是啥就
เออเตีย
中国家头就就也上我也
ให้ถูกนะหมดนี่เตียให้ถูก
ตีให้ถูกเนาะ
เออเตียก็ให้ถูก
เราโจเจียน้องกูเจียน้องกู
หกหนึ่งสี่สามตู้แล้วก็สี่หกแมนบ่ครับ
ที่โจอยู่เจียน้องกูอยู่
อ่าพอแล้วถือว่าเว้าถือได้นี่เนาะ
เออนั่นแม่ตะเคียนเพิ่นฟ้อนให้เบิ่งเลย
โจโจโจดีก็โลโจดี
เออนั่นแม่ตะเคียนเพิ่นฟ้อนให้เบิ่งเลย
โจดีจันโจโจดีโจน้อง
โอ้ยงามตัว
อ่าฟ้อนงามครับ
ออกนี่ต้องต้องนี่เอาเพลงมาเปิดให้ฟังเลย
โนโจที่หัวฉัน
แม่ตะเคียนแม่ตะเคียน
อ่าอย่าไปไหนนะครับ เอฟ ซี อย่าเพิ่งไปไหนเด้อยังไม่ชัดเจนนะครับ
เออ
อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ อยู่ด้วยกันให้จบคลิปนะครับผม ใครอยู่ด้วยกันจบคลิปขอให้โชคดีเด้อขอให้รวยรวยเฮงๆปังๆนะครับ
ขั้นมือเราเด้อล่ะ
ขั้นมือแล้ว
ขั้นมือเนี่ยสิมีโชคมีลาภเด้
ขั้นมือเด้อ
สิมีโศกมีลาบแล้ว
แม่น
เราโจโจโจเราโจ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 อยู่เสียตัวโยเสียนังก็โจเสียตีโจโจตีมัวดีกันนังก็โยจังเต้าโจโจให้สาเต้าโจชี้โจเยอะโจเยอะก็นี่การตีเยอะตัวก็
ครับ สาธุสาธุสาธุอ่ะได้แล้วเนาะตัวเลขเนาะคือเดี๋ยวเขียนให้ครับอ่ะเดี๋ยวเขียนสรุปให้
ก็ให้เท่านั้นนะเขาบ่ให้หลายดอก
โอ้ยลืมถามสื่อเราจะแม่ตะเคียนเราสื่อ
โอ้ลืมลืมถามออกแล้ว
เขียนให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ผมเขียนให้ก่อนว่า
หนึ่ง
เพิ่นฟ้อนให้เบิ่ง
เลขอะไรนะครับ
ท่านผู้ชม
แม่ตะเคียนนี่ละเอา
เออว่าเพิ่นฟ้อนให้เบิ่งพากันบ่ถามชื่อ
บ่ได้ท่านได้ถามชื่อส
สามตัว
พิมพ์คำว่ารอไว้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวสรุปตัวเลขให้เลยนะครับสำหรับแม่สมร
ตัวเลขทุกตัวที่
มาขอเลขที่แม่ตะเคียนนะครับ
เด้อนะครับท่านผู้ชม
ตะเคียนต้นใหญ่แห้งเนาะอยู่ริมห้วยพอดีเลยนะถ้าบ่ถูกก็สงสัยสิลงน้ำล่ะ
ทำมือบอกแล้วก็พูดบอกด้วย
เห็นเจ้าแม่เพิ่นเครียดบ่แม่น
บ่
ว่าเพิ่นใหญ่เท่าใดเพิ่น
มาครั้งแรกนะครับ
อืมเพิ่นใหญ่คักบ่
เออเพิ่นเครียด
ใหญ่บ่ใหญ่ก็พ่อโตแล้ววะ
ใหญ่บ่ใหญ่ก็พ่อโต
เออใหญ่บ่ใหญ่
หกหนึ่งสี่แล้วก็สี่หกอ่ะแคปไปดูนะครับ
ลูกหลานอยากเบิ่งใหญ่เท่าใดแม่ตะเคียน
ตัดให้แน่อืม
หกหนึ่งสี่ไปตัดมันเลยพี่น้อง
ตัวเดียวเนี่ยเนาะ
อืม
หกหนึ่งสี่ตัวเดียวเลย
หกหนึ่งสี่แล้วก็
ตัดสองตัว
สี่หกเดี๋ยวตัดให้พร้อมได้บัดเทื่อนี้อ่ะ
เดี๋ยว เอฟ ซี ไปตัดเอาเอง
อืมให้ เอฟ ซี ตัดเอาเองพร้อม
ข้าวเด้อ
ครับ
สวัสดีทางเพจนะครับ สวัสดียายแจ้งเด้อ
อย่าเพิ่งไปไหนนะ เอฟ ซี เด้ออย่าเพิ่งไปใส่อย่าเพิ่งไปใส่อยู่ด้วยกันก่อนนะครับ
จะมีโปรแกรม
คลิปยังไม่สรุปนะครับ ยังไม่สรุปคลิปเลยเด้อ
ครับ เสร็จยังเนาะฝั่งโน้น
ยังครับผมยังไม่สรุปเลย
ยังไม่สรุปเนาะ
เดี๋ยวจะให้ยายถือให้ไหมหรือยังไง
ยังไง
กำลังเขียน
กำลังเขียนอยู่นะครับ ตัดตัวเลขให้พร้อม
ยายออกไปแล้ว
อย่าเฝ้าไปนะถ่าจากข้าว
รอสักครู่รอสักครู่
บ่รอสักครู่บ่ ว่าแต่มันถ่าจากข้าว นะครับ จะได้แคปหน้าจอเนาะท่านท่านผู้ชมเนาะจำไว้มันย่างออกนี่ก็ ลืมแล้ว อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแคปหน้าจอเอาเด้อ
โต้หนังสือนี่สิผสมสองสีเลยเด้
แม่นบ่
เอาแบบให้สวยงามไปเลย
จะได้ชัดค่ะ
จะได้ชัด
บ่แม่นว่าสวยงามเอาชัดเจนค่ะ
เอาชัดเจนบ่ วงกลมให้พร้อมบัดเทื่อนี้อะ
เสร็จเลยละวงกลมมัน
วงกลมจะได้กระเซ็ตบ่ตา
เสร็จเลยล่ะ
โอ้เซ็ตแท้
หมอนตะหมอนถือให้แน่ครับ ถือตัวเลขให้ผมแน่ ให้ เอฟ ซี เพิ่นแคปหน้าจอ
ๆนี่เอาเอาไปสรุปเลยบัดเทื่อนี้นี่มาหันมางามๆนี่เอาแคปเอาเพิ่นว่า นี่ละเลขของแท้ละบัดเทื่อนี้ถือแล้วนะครับ
ของแท้ตัวนี้
มี หก หนึ่ง สี่แล้วก็ สี่หก นะครับ ที่แม่สมอนเพิ่นบอกเนาะตัวนี้ก็ตัดให้เลยได้บัดเทื่อนี้มีหกหนึ่งกับหนึ่งสี่นะครับเอาเผาแคปเผาแคปเผาแคปเร็ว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  เอาแคปเร็ว แคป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 
เอาหมุนมาทางนี้
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ